ร้านขายผลไม้นะคะ อันนี้เป็น
เอาพริกผัดไหม
ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ
แต่ว่ามันมีแบบซองๆนะ ไม่ได้มี
อืม
ได้ได้
ค่ะ มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า มีฝรั่ง ฝรั่งพันธุ์อะไรคะ
จูกิมจูครับ
กิมจูนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นองุ่นพันธุ์อะไรคะ
อ่ากิมสันครับกิมสัน
อ๋อค่ะ สดมากเลย ดูขั้วสิ
กล้วยยังเขียวอยู่นะ
เออ ขั้วยังเขียวเลยอ่ะ แล้วก็ลูกเป่งสวยเลยแหละ
เอาเลยครับ กินก่อนนะครับส้มก็อร่อยนะ
นี่ค่ะ แล้วก็มี อันนี้เรียกอะไร น้อยหน่าไหมคะ
น้อยหนาเพชรปากช่องครับ
น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเมล็ดทานตะวันด้วย
ครับใช่ครับรสชาติได้แล้วครับ
อันนี้ลูกพลับนะคะ
แต่อมนิดเดียวแต่ไม่ไม่เปรี้ยวมากเพราะตอนนี้มันส้มมันฤดูส้มแล้วครับ ต่อไปนี้ส้มมันก็จะเหลือกว่านี้เยอะ
ค่ะ อ่า อ่า
ชิมสัน
นะคะ คิมสัน พวงสวยเลยค่ะ
ยี่สิบเก้าครับ
กินไหมเอาไหมสีส้ม
อร่อยนะครับตัวนี้อร่อยมาก
สดใหม่
สันที่ซื้อมากินตลอดเอาไหมเอาอะไร